ชีวิตผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ยครับงานงานงานการไม่มีถูกต้องครับงานการผมไม่มีเหรอถูกต้องครับผมไม่มีงานการทำอายุก็จะสี่สิบแล้วคงไม่มีใครรับทำงานวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดู ทักทายสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีในยามเช้านะฮะเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาทักทายทุกคนนะครับก็ในเช้าของวันนี้นี่เช้าที่สดใสทุกคนเป็นไงนี่เป็นไงเช้าที่สดใสครับผมวันนี้อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับตื่นเช้ามาได้เจอสิ่งใหม่ๆเนาะผมเจออะไรมาเยอะแยะนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมมาทักทายทุกคนในเช้าของวัน อังคารเนาะก็วันนี้เช้าที่สดใสครับมันเป็น เมฆครึ้มๆนะฝนยังไม่ตกแต่ก็ สวยนะทุกคนมันเป็นบรรยากาศยามเช้าที่สดใสอยากให้ทุกคนได้สัมผัสในยามเช้านะครับกับผมนี่แหละผมเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์นี้ผมตื่นมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนนะครับไม่มีอะไรมากมายอยากจะให้ทุกคนได้ support ผมผมเอง ถ้าเลื่อนมาเห็นผมเนี่ยครับอยากให้ทุกคนช่วยกันเนี่ยติดตามช่วยกันแชร์ช่วยกันให้กำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะครับผมเองเป็นมือใหม่นะก็อยากจะฝากช่องเนี่ยเล็กๆน้อยๆสอสวัสดิ์เมืองสกลเนี่ยอยากจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยอยากจะ ทำช่องเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาทำช่องชีวิตผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ยงานงานงานการไม่มีถูกต้องครับงานการผมไม่มีเหรอถูกต้องครับผมไม่มีงานการทำนะครับตื่นเช้ามาผมมาสู้กับตัวเองอยากรู้ว่าเงินในอากาศมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ อายุก็จะสี่สิบแล้วคงไม่มีใครรับทำงานเนี่ยนอกจากเอ่อทำก็อยากจะเป็นนายของตัวเองแหละผมก็เลย ตื่นเช้ามาเพื่อจะมาอัดคลิปคลิปนี้เนี่ยครับอยากจะให้ทุกคนที่มาพบเจอและก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันเนี่ยครับผมเองไม่มีอะไรมากมายครับเป็นคนคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาอยากทำคอนเทนต์เนี่ยครับก็เลยตัดสินใจจับกล้องมาอัดคลิป หวังว่าทุกคนช่วย support ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยในภายในเดือนนี้ผมไม่รู้ว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่เนี่ย ผมเอง ก็อยากจะฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันเนี่ยวันนี้ผมทักทายเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปต่อวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เลื่อนมาผ่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม